พี่บินมาเลยนิดมาช่วยนะลูกเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของอย่าว่านะมันต้องช่วยนะคือคือถ้าน้องผูกอยู่เนี่ยเขาจมน้ำนะทรมานนะครับมันทรมานทรมานนะครับเดี๋ยวนะอย่าพึ่งเข้านะตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก